สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะสบายดีกันนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังค่ะ กับการจะเดินทางมาจากต่างประเทศนะคะ มาเข้าเมืองไทยเรานะคะ ค่ะ พวกเราอยู่ที่นิวซีแลนด์นะคะ ก็มีกฎระเบียบการลงทะเบียนนะคะ ที่จะเดินทางนะคะ ในช่วงที่มีโรคโควิด-19 ระบาดนะคะ ทาง นโยบายของเมืองไทยเราเนี่ยก็มีการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ ค่ะก็ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องลงทะเบียนจาก Embassy นะคะ ก็คือสถานทูตไทยที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็อาจจะมีเอกสารกรอกมากมายนะคะ ก็ต้อง <laughs> เขาให้กรอกอะไรก็กรอกลงไปนะคะ คุณผู้ชมคะเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ กรอกการซื้อตั๋วนะคะ การซื้อตั๋วก็ซื้อผ่านของ Embassy นี่แหละค่ะ คือทาง Embassy จะเป็นผู้ที่จัดเครื่องบินเช่าเหมาลำนะคะ ค่ะก็จะไม่มีบ่อยมากนะคะ เพราะว่าประชากร คนไทยที่อยู่ที่นิวซีแลนด์ก็ไม่เยอะนะคะ ก็ประมาณ 10,000 คนนะคะ ค่ะก็อาจจะมีบางท่านที่ต้องการประสงค์ที่จะเดินทางหรือว่าไม่เดินทางนะคะ ก็จะมีไม่เยอะแล้วก็จะมีต่างชาติบ้างนะคะ ค่ะช่วงนี้ก็ทางรัฐบาลนะคะ ก็มีนโยบายว่า ให้ต่างชาติเข้ามาได้แต่ต้องมากักตัวนะคะ เพื่อเป็นการ กอบกู้ business นะคะธุรกิจให้ฟื้นตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีความประสงค์ที่อยากจะเดินทางเข้าไทย แล้วก็มาพักผ่อนหรือว่ามาทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ทุกคนก็ต้องมากักตัวนะคะ 14 วันนะคะ ตามกฎระเบียบของ การป้องกันโรคโควิด-19 นะคะค่ะเมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ซื้อตั๋วเสร็จทุกอย่างคือทางสถานทูตทาง Embassy เนี่ยก็จะดำเนินการให้เราทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะว่าสถานทูตจะเป็นผู้ที่จัดเครื่องบินเหมาลำให้ผู้โดยสารนะคะ ฉะนั้นแล้วที่ประเทศนิวซีแลนด์จะไม่มีเครื่องบินทุกเดือนค่ะนะคะ แล้วแต่ความห่างเขาจะเช็คดูถ้าเกิดว่ามีการระบุไปแล้วว่าเดือนนี้อาจจะมี1ลำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ซื้อตั๋วไม่ครบนะคะ ตามที่กำหนดที่ทางสถานทูตตั้งไว้ อย่างเช่นว่าที่นิวซีแลนด์เนี่ยอาจจะเป็น 140ผู้โดยสารนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ถึงเนี่ยอาจจะเกิดการขาดทุนก็อาจจะมีการยกเลิกนะคะค่ะแต่พวกเราก็โชคดีนะคะ ก็ทำมาในเดือนเนี้ยเดือนตุลาคมนะคะ ก็ มีครบนะคะ 440 คนขึ้นไปนะคะ ก็ได้เดินทางกลับประเทศไทยนะคะ แต่ตอนนี้ก็มาถึงเพิ่งมาถึงเมื่อคืนนี้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมนะคะ ค่ะสำหรับคนไทยนะคะก็ต้องไปพักอยู่ตามจุดที่รัฐบาลจัดไว้ให้นะคะ จะมีรถบัสไปรับนะคะที่ airport สุวรรณภูมิ airport นะคะ หลังจากมาถึง airport แล้วนะคะ แต่สำหรับต่างชาตินะคะต้อง book hotel นะคะต่างหากนะคะด้วยตัวเองนะคะ ผู้ที่จะต้องไปพักอยู่กับสามีนะคะ คนไทยก็ต้องจ่ายเองค่ะ อย่างเช่นดิฉันก็ต้องจ่ายเองนะคะ เพราะว่าต้องแยกตัวออกมาจากกลุ่มของคนไทยนะคะ ก็ต้องมาจ่ายค่าโรงแรมเองนะคะ ค่ะพวกเราพักอยู่โรงแรมนี้นะคะ ค่ะก็ ราคาก็แล้วแต่เลยค่ะ ต้องการใหญ่ต้องการเล็กนะคะลงห้องของพวกเราเนี่ยก็ไม่ใหญ่มากก็พออยู่ได้ค่ะ ก็ประมาณ80,000กว่านะคะสองท่านนะคะค่ะ ก็จะมีอาหาร3มื้อเนาะค่ะ ก็เข้ามาก็ต้องตรวจ โรคด้วยนะคะเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าก็ต้องตรวจนะคะ ก็เสร็จแล้วก็ต้องตรวจวัดไข้เนาะ9โมงเช้าแล้วก็6โมงเช้าทุกวันนะคะ จะต้องส่งทางโรงพยาบาลนะคะค่ะมันก็มีกฎระเบียบหลายอย่างนะคะค่ะก็ จะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะที่ airport นะคะเป็นยังไงนะคะค่ะก็เป็น part 1 part 2 part 3 ไปเนาะนะคะค่ะก็มาเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์ของผู้ที่ต้องการเดินทางในช่วงที่มีการต้องกักตัวนะคะโควิด-19 นะเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นประสบการณ์นะคะค่ะนี่ก็สำหรับผู้ที่มาพักกับ ที่โรงแรมส่วนตัวเนาะค่ะสำหรับผู้ที่ส่วนคนไทยแล้วก็ เป็นประสบการณ์ของคนไทยที่พักต่างหากเนาะเราก็ไม่รู้กับเขาว่าเป็นยังไงเนาะนะคะที่เมื่อคืนนี้เห็นก็คือมีรถบัสนะคะไปรับนะคะค่ะแต่พวกเราก็มารถตู้เนาะนะคะ ทางรถพยาบาลมารับค่ะนะคะค่ะ ก็ขอเพื่อนๆชมบรรยากาศที่สนามบินเริ่มตั้งแต่สนามบินออกแลนด์เลยนะคะค่ะ
All guests on board the airport are encouraged to travel safe. Remember to sneeze and cough into your elbow and dispose of gloves and Please remember to allow space for others. Thank you.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็พากันจะกลับเมืองไทยนะคะ ก็เป็น แอร์ ไทยแอร์เวย์นะคะ มารับผู้โดยสารที่ออกแลนด์นะคะ ก็เป็นช่วงโควิดเนาะก็ต้องไปกักตัวค่ะ อันนี้คือบรรยากาศที่สนามบินเมืองออกแลนด์ค่ะ ตอนนี้ขณะนี้มีแค่ สายแอร์เวย์เดียวนะคะ ที่ ให้บริการอยู่ค่ะ เพราะว่า ไม่มี แอร์ไหนวิ่งเลยนะคะคุณผู้ชมคะ ก็ให้ดูบรรยากาศช่วงล็อกดาวน์เนาะ ก็ไม่ใช่ช่วงล็อกดาวน์ช่วงโควิดค่ะ ที่นี่ ก็ยังไม่ได้เปิด เปิดประเทศเนาะค่ะ ก็จะไม่มีเครื่องบินค่ะ นอกจากเครื่องบินพิเศษอย่างนี้แหละค่ะ ตอนนี้ก็มีแค่สายการบินเดียวที่ล็อกอินนะคะ ค่ะพวกเราก็ต้องยื่นเอกสารหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่สถานทูตนะคะ มาตรวจเช็คเอกสารที่ได้ลงทะเบียนไปนะคะ ค่ะ รู้สึกว่าจะไม่เต็มนะคะ คงจะได้ประมาณ100กว่าคนค่ะ ผู้โดยสารนะคะ ทั้งคนไทยและต่างประเทศนะคะ ค่ะยังไงก็ กลับไปถึงนู่นแล้วก็ต้องไปล็อกตัวอีกนะคะ 14 วันค่ะคุณผู้ชมคะถ้ากลับมาก็ล็อกตัวอีก 14 วันค่ะ นี่แหละค่ะในช่วงโควิดก็ลำบากลำบนค่ะ แล้วก็มีรายจ่ายเพิ่มเยอะมากเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆคะดู airport ค่ะ Auckland Airport Quiet มาค่ะกลับบ้านกลับเมืองไทย Over there, big plane. Come and look. Come, come, come here. Friend, come and look. That's planes for Fijian aeroplane and Emirates, Air New Zealand and over there Thai Airways, Air New Zealand. อันนี้คือด้านหนึ่งของไอสนามบินค่ะ มองไปตรงนู้นจะเป็น sea เนาะ Thai Airways
Yeah, we do take cash, we take credit card or foreign currency.
You sell perfume?
Yes, we have lots of perfume. Sorry, lots of perfume.
So, this is on promotion?
Look, this plane, look. Fijian เพื่อนๆคะนี่ Fijian Airline ค่ะ Over there Emirates Emirates Oh, another one flying. Emirates and Thai Airways over there. Emirates and Thai Airways. Beautiful day today. Your friend come with me going to Thailand, okay? เพื่อนๆ คะ นี่คือบรรยากาศ airport ที่ออกแลนด์นะคะ Auckland Airport ค่ะ ก็จะมีเครื่องบินจอดอยู่นะคะ ก็วันนี้มี8 airline ค่ะที่เดินทางนะคะ ก็ไปซิดนีย์ไปอเมริกา ไปดูไบค่ะ ไปไทยแลนด์นะคะ อันนี้ก็แอร์นิวซีแลนด์ค่ะมองเข้าไปนะคะ ด้านโน้นจะเป็นทะเลนะคะ สนามบินออกแลนด์ก็จะติดทะเลค่ะ ก็เป็นพื้นที่เรียบนะคะ ตรงนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นว่าเก้าอี้นะคะ empty ค่ะ ว่างเปล่า เพราะว่าตอนนี้เวลานี้ชั่วโมงนี้นะคะ มีแค่สายการบินเดียวที่เดินทางค่ะ สายการบินอื่นก็จะตามมาทีหลังนะคะ ก็จะเห็นแต่คนไทยที่กำลังเดินทางกลับเมืองไทยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมี Air Emirates Fijian Airlines นะคะ ที่จอดอยู่ค่ะ ก็ด้านโน้นก็จะเป็น Air New Zealand นะคะ ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ ค่ะนี่ค่ะ Air Emirates แล้วก็ Thai Airways ด้านโน้นนะคะ ค่ะ พวกเราก็จะเดินทางประมาณบ่าย2:15ค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปขึ้นเครื่องนะคะ ค่ะนี่จำนวนผู้คนที่กำลังจะเดินทางวันนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยค่ะ แล้วก็เป็นสามีเนาะสามีฝรั่ง ที่ตามภรรยากลับบ้านกลับเมืองไทยไปเที่ยวเมืองไทยค่ะ ต้องรออีกประมาณค่ะ 30 นาทีก็เช็คอินเข้าเนาะ